สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับหมอนะครับในเกม LINE Rangers นะครับผมและอยู่กับใน collabo Spy X Family อีกเช่นเคยครับผมเพราะว่าคลิปนี้เราจะมาสุ่มการันตีกันนะครับผมเป็นการันตี เก้าสิบ ครั้งนะครับผมซึ่งก่อนหน้านั้นผมต้องสุ่ม สองร้อย บี้ประมาณ สาม โลนะครับผมเพราะว่าเราขาดอีก สิบเจ็ด ถ้า สาม โลก็จะเป็น สิบแปด พอดีนะอ่า ไปครับผม ซึ่งครั้งก่อนสุ่มไปเท่าไหร่นะแปดร้อยเราได้มาแค่หมวกนะครับผมรอบนี้เราไม่เอาหมวกนะครับผมเราจะเอาเข็มกัดนะ <laughs> ไม่งั้นผมจะหนีไปสุ่มคริสต์มาสแล้วนะครับผมอ่า แต่รอบนี้ผมขอเอาเข็มกัดก่อนนะครับผมจะให้ใส่ให้บอสมืดนะครับผมจะได้มีเจาะยิงแบบแรงๆเลยนะไปหมวกอีกใบก็ดี <laughs> ครับผมภารกิจใน quest นี้คือเราจะเอาเข็มขัดมาให้ได้ครับผมไม่จากตู้ก็จากการันตีนะครับผมมารอบแรกครับ อุ้ย ยกเลิกกี่รอบไม่รู้ไม่ได้นับ ไปแล้ว โอ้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  ที่สองครับ หกดาวอีกแล้วเหรอสาม ที่สี่ครับผม ที่ห้า ที่หก อ่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรา มันเพิ่งเปิดมันเพิ่งเปิดนี่กระพริบหนึ่งทีครับผม เลื่อนมา แล้ว ใส่ ยกเลิกหนึ่งทีเป็นสูตร มา เข็มกัดเข็มกัด เข็มกัดของลอย เข็มกัดธาตุมืด เฮ้ยสูตรเดียวกันไหมเนี่ย หกสองอันที่เหลือห้าดาว อ่า นั่นเนอะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้ก็เป็นอย่างนี้หรือเปล่าว้ายต่อไปจะเป็นการันตีนะครับผม เฮ้ยระหว่างทางไม่ได้เลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวไปสุ่มหมวกอันเนี้ยหรอกเถอะ เข็มกัดนะ ธาตุมืดนะมามา มาอยู่ด้วยกันมา อี ตึม น่าเรามีเปลี่ยนสูตร เรามีสูตรใหม่ ที่สามหรือเปล่า ที่สี่ เข้าเออสองชิ้นสุดท้าย ชิ้นที่ห้า โอเค วางเปล่าจนถึงการันตีนะครับผม มาต่อไปจะเป็นหีบสุ่มอุปกรณ์นะครับผมมาดูกันว่าเราจะได้ หมวกเข็มกัด หรือที่ค่ายผม ไม่เอาอะไรนะเขาเรียกอะไรปิ่นนะ <laughs> ไม่เอาปิ่นนะมา ที่ประดับอาเนียไม่ก็เข็มกัดของลอย let's go มาแล้วครับผมอยู่ตรงนี้นะ เกียร์อะไรของ ผมจะได้เกียร์อะไรอยู่ในกล่องนี้นะครับผมขอกระโดดแปดรอบนะครับผมสูตรเดิมฮะ สอง ไม่ที่ประดับผมอันนี้ก็ขอเข็มกัดถ้าขั้นต่ำขอหมวกอีกใบอะ หมวกอีกใบขั้นต่ำ ห้า หกมาแล้วครับผม เจ็ด ขอเก็บการ์ดเตอร์ แปดแล้วก็ซู ดุม ผมชอบใช้ผมชอบได้เกียร์แบบนี้นะที่ไม่ใช่รถแล่ <laughs> อยากได้ที่ประดับไม่ใช่ชุดนักเรียน <laughs> โอเคครับผมก็ยังดีกว่าอาวุธแล้วเนาะมาเออคิดในแง่ดีอ๋อนี่นี่นี่ครั้งก่อนผมได้เสื้อนี้ <laughs> เหมือนกันเลยนะเปลี่ยนแค่ตรงกลางลดความเสียหายเป็นพลังชีวิตนะครับผม นี่ก็ยังไม่ได้ใส่เลยมันแบกแร่หนักไป <laughs> ก็หมดกันไปแล้วนะครับผมกับการสุ่มเกียร์ collabo Spy X Family นะครับผมผมก็ไม่ได้ทั้งเข็มกลัดแล้วก็หมวกนะครับผมในคลิปนี้ และผมก็เหลืออีกหกร้อยรูบี้นะครับผมคลิปต่อไปอยากให้ผมสุ่มอะไรอยากให้ผมสุ่มเกียร์อีกหรือว่าอยากให้ผมสุ่มตัวหรืออยากให้สุ่มเกียร์คริสต์มาสคอมเมนต์กันมาเลยนะครับผมส่วนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบนะครับผม ไปกันแล้วครับบ๊ายบาย